รีวิวกล่องซ่อนเงินเมียโดยซันเวียคนโสด มันเป็นกล่อง puzzle สุดพิศวงที่ทุกด้านมีลักษณะเหมือนกันหมด ไม่รู้ว่าเปิดยังไง ผมไม่เปิดให้คุณดูหรอก เพราะว่าถ้าผมเปิดให้คุณดู คุณรู้เมียคุณก็จะรู้ไปด้วยว่ามันเปิดได้ยังไง ลิงก์สั่งซื้อกล่องนี้วางอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวส่งสินค้าจาก Lazada เก็บเงินปลายทางได้นะครับ ราคามันไม่แพงและถ้าคุณซื้อมันก็จะมีวิธีการเปิดกล่องนะใส่ของ แล้วก็มีวิธีการบอกกลไกว่าจะเปิดปิดยังไงอยู่ข้างใน description ของมัน บอกได้แค่ว่าในกล่องนี้ซ่อนเงินไว้ สองหมื่น ว้าว อารมณ์ประมาณว่าพ่อบ้านใจกล้าเมียเงินเมียมาทั้งปีนะ เก็บเอาไว้ซื้อ PlayStation ห้า ตอนปลายปีช่วงลดราคา อุ้ยฝันที่เป็นจริงกำลังจะมาถึงแล้ว แต่ของผมเนี่ยไม่ได้ซ่อนเงินใครไว้ เพราะว่าผมเป็นโสดไง เออ ผมไม่เฉลยกลไกนะ แต่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน มันเปิดยังไงเนี่ยมันดูเหมือนกันไปซะทุกด้านเลย ต้องมีกลไกเปิดดิ อุ้ย ติดกลับเข้าไปก่อน มีใครเห็นบ้างคือมันเป็นกล่องเหมือนกับว่ามันจะต้องแกะออกทั้งหมด แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่อ่ะมันจะมีสลักของมันอยู่ อ่า อย่างเช่นว่าเปิดตรงนี้แล้วมันจะมีทริคซ่อนที่ลวงเมียไว้นะครับ อ่าสำหรับใครที่มีเมียใจดีนะ อ่า เนี่ยมันจะมีลิ้นชักเปิด และในเนี้ยเราใส่เงิน ยี่สิบ บาทเอาไว้ อ่า ยี่สิบ นะ อ่า หลอกเมียว่าเนี่ยแหละคือเงินที่เราเก็บซ่อนเอาไว้นะ เมียก็จะเก็บไป หรือถ้าเมียคุณเป็นคนใจดีเขาก็จะเก็บไว้ให้คุณนั่นแหละ เขาบอกว่าโอ๊ยซ่อนไว้แค่ยี่สิบเองเลยเนี่ยแหมน่าสงสารจัง อืมไม่เอาก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ บางคนบอกยี่สิบบาทมันก็เอาพี่ เมียผมนี่แม่งโคตรเคี้ยวเลย พี่ไม่รู้ พี่ไม่มีเมีย และในที่สุดกลไกก็ถูกเปิดออกแล้ว โอ้ นี่ไง เงินก้อนใหญ่ที่เราแอบซ่อนไว้ ว้าว สองหมื่น นี่เห็นไหม จะเอาไปซื้อเพย์ห้าหรือเอาไปเที่ยวได้ทั้งคืนตลอดปีใหม่เขาดาวเลย กินเงินหอมสดชื่น วู้ฮู้รวย บางคนบอกพี่ครับ เมียผมอ่ะมันไม่มานั่งแกะนั่งเปิดอยู่หรอก มันทุบกล่องทิ้งเลยนะครับ โอ้โห มนุษย์เมียมันโหดขนาดนั้นเชียวเหรอ พี่ไม่รู้ พี่เป็นโสดไง เอาละใครสนใจทริคสนุกสนุกเอาไว้ไปเล่นกับครอบครัวนะครับ ฝึกสมองประลองปัญญาได้นะ ก็สั่งซื้อได้นะ ย้ำว่า Lazada ลิงก์ที่พี่วางไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์ม YouTube หรือว่าในเพจ SALVIA the Magician เก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับอ่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปผูกบัตรอ่าช่วงปลายปีอะไรพวกนี้ผูกบัตรแล้วเงินมันสะพัดเพราะว่าช่วงนี้การช้อปปิ้งจับจ่ายมันจะเยอะนะ เก็บเงินปลายทางไว้ดีกว่า แล้วก็เช็คด้วยนะครับอ่าเวลาเขาโทรเข้ามาก็ให้เขาแจ้งยอดว่าเท่าไหร่ ถ้ามันตรงกันกับยอดที่เราสั่งซื้อไปอ่าก็ออกไปรับสินค้าได้นะครับอ่าอันนี้ก็เตือนไว้นะครับสำหรับผู้ที่ช้อปปิ้งสินค้าแล้วก็สมาชิกที่ดูช่องพิสันเวียอยู่นะครับอ่าก็เป็น trick เล็กๆนะครับในการช้อปปิ้งออนไลน์ให้ปลอดภัย แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรีวิวพิเศษของพี่ซันเวีย The Magician Until next time รวย